กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะ อี พี ที่หนึ่งศูนย์ศูนย์ค่ะพี่ อี พี ที่หนึ่งร้อยของนารีพระเครื่องนะพี่นะ พี่ๆท่านไหนสนใจถูกใจนะคะ องค์ไหนนะคะ ติดต่อเบอร์โทรนะคะ ศูนย์หกสามแปดแปดสองสี่เก้าห้าแปด นะคะ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์มาที่เบอร์เดียวกันได้เลยเนาะ ศูนย์หกสามแปดแปดสองสี่เก้าห้าแปด นะคะ ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะพี่เฉดเช่นเดิมเนาะ วันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ราคาเดิมราคาดีกลับมาอีกแล้วนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะพี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ถูกใจองค์ไหนนะคะ โทรหาน้องได้เลยเนาะ วันนี้ค่ะ เรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งเลยพี่นะ โอเค รายการที่หนึ่งค่ะพี่ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ ขี่อะไรเนี่ย ขี่คุดใช่ไหมพี่ ทรงคุดนะพี่นะ ทรงคุดนะคะพี่ นี่นะคะ นี่นะคะพี่ ทรงคุดนะพี่นะ เดิมๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ หลวงพ่อปานทรงคุดนะคะพี่ ราคานะคะหนึ่งร้อยบาทรายการที่หนึ่งนะพี่นะ นี่นะคะ พี่สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่ มีอุดด้านบนด้วยเนาะ รายการที่หนึ่งนะพี่พี่ท่านไหนถูกใจองค์นี้นะคะ จัดได้จัดเลยนะพี่นะ จัดได้จัดเลยนะ นี่นะพี่สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆเลยนะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ จัดได้เลยนะพี่นะ รายการที่หนึ่งค่ะ รายการต่อมาค่ะ รายการที่สองค่ะ ปิดตาค่ะ หลวงปู่ยิ้มค่ะพี่ ใช่ไหม ปิดตานะพี่นะ พระปิดตานะพี่นะ <coughs> เดิมๆเลยนะพี่นะ พระปิดตานะพี่นะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ จัดได้เลยนะคะ มีสองอันนี้เอออันนี้องค์เขาเรียกว่าอะไรนะ พิมพ์เล็กนะพี่นะ พิมพ์เล็กนะ นี่พิมพ์เล็กค่ะพี่ นี่นะ แล้วก็องค์ถัดมานะคะ เป็นพระพิมพ์ใหญ่ค่ะพี่ หลวงปู่ยิ้มพิมพ์ใหญ่เนาะ เดิมๆอย่างนี้เลยพี่นะ พี่ๆท่านไหนถูกใจองค์นี้นะคะ บอกเลยนะคะ จัดได้จัดนะพี่นะ และนี่นะคะ อันนี้พิมพ์ใหญ่นะพี่นะ รายการที่สามนะพี่นะ นี่ รายการที่สามค่ะ นี่นะ องค์ถัดมาค่ะ นี่ค่ะพี่ <coughs> นี่ อันนี้รายการที่สี่ค่ะพี่ รายการที่สี่เนาะ นี่นะพี่นะ พี่ๆท่านไหนถูกใจนะคะ จัดได้เลยนะคะ พี่รายการที่สี่ค่ะพี่ รายการที่สี่นะคะ พี่ พี่ๆท่านไหนถูกใจนะคะ จัดได้เลยนะ รายการที่สี่ค่ะ นี่นะ นี่ สวยๆเดิมๆเลยพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ <coughs> ทองแดงลงดำนะพี่เนาะ รายการต่อมาค่ะ ปิดตาหลวงพ่อหลวงปู่ไก่ปู่ไข่นะคะพี่นะ ปิดตาหลวงปู่ไข่นะคะ นี่พี่ โอ้โห พี่ดูเนื้อ ลงเหมือนแปะแผ่นน้ำทองมาด้วยเนาะ รายการนี้รายการที่ห้าค่ะพี่ รายการที่ห้านะคะพี่ น้องไปแบบว่องไวเนาะ พี่ๆท่านไหนขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะพี่นะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสามแปดแปดสองสี่เก้าห้าแปด นะคะ แอดไอดีไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะพี่นะ แอดมาได้เจอรูปเจอน้องแน่นอนนะ รายการต่อมาค่ะ เป็นขุนวัดอะไรนะ นี่พี่ รายการต่อมานะพี่นะ นี่นะคะพี่ เป็นสมเด็จพี่สมเด็จนี่นะพี่ เนื้อ เนื้อเดิมๆเลยพี่นะ สมเด็จเนื้อเดิมๆเลยเนาะ นี่นะคะพี่ วัดสมเด็จวัดบางขุนพลพรมนะพี่นะอันนี้นะพี่นะโอ้โหพี่ เป็นแบบน้องเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเป็นแบบเนี้ย พี่โอ้โหดูเก่ามากเลยรายการนี้รายการที่หกค่ะพี่รายการนี้รายการที่หกนะพี่ๆท่านไหนสนใจนะพี่นะจัดได้เลยนะพี่นะพี่ดูมวลสารท่านเนาะนี่รายการที่หกนะพี่นะรายการที่หกค่ะรายการต่อมาค่ะรายการที่เจ็ดค่ะพี่รายการที่เจ็ดค่ะพี่นี่ เป็นหลวงพ่อปานนะพี่พิมพ์ พิมพ์ขี่คุดเนาะรายการนี้นะคะรายการที่เจ็ดค่ะพี่รายการที่เจ็ดนะคะที่พี่ดู พิมพ์ขี่คุดนะพี่นะรายการนี้รายการที่เจ็ดค่ะพี่รายการที่เจ็ดนะนี่นะคะพี่เดิมๆสวยๆเดิมๆเลยนะคะพี่ นี่นะ รายการนี้รายการที่เจ็ดค่ะพี่รายการที่เจ็ดค่ะรายการต่อมานะคะรายการที่แปดค่ะนี่นะพี่ วัดท้ายตลาดนะพี่นะเป็นพระพระหน้าปกวัดท้ายตลาดนะพี่นะนี่นะคะพี่ หน้าปกวัดท้ายตลาดนะพี่นะนี่สวยๆเลยพี่โหพี่ดู นี่นะพี่นะรายการนี้รายการที่แปดค่ะพี่รายการนี้รายการที่แปดเนาะนี่นะพี่นะ โอ้โห สวยๆเลยพี่สวยๆเลยนะคะพี่ๆท่านไหนถูกใจองค์นี้นะต้องจัดเท่านั้นนะพี่นะรายการนี้รายการที่แปดค่ะพี่รายการที่แปดนะคะ องค์ถัดมาค่ะองค์นี้นะคะนี่ค่ะ ยอดขุนพรหมพรหมค่ะพี่ยอดขุนพรหมนะคะพี่นะนี่นะพี่นะ โอ้โหดู สมเด็จยอดยอดขุนพรหมเนาะเขาเรียกกันเนาะนี่นะรายการนี้รายการที่เก้าค่ะพี่รายการนี้รายการที่เก้านะคะพี่พี่ๆท่านไหนถูกใจองค์นี้นะต้องจัดนะพี่นะรายการที่เก้าค่ะพี่รายการที่เก้าเนาะนี่นะพี่นะสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะสวยๆเดิมๆเลยนะพี่รายการที่เก้าค่ะพี่รายการที่เก้าเนาะ รายการต่อมาค่ะรายการที่สิบค่ะเรทค่ะพี่เรทหลวงพ่อทันใจนะพี่นะเรทหลวงพ่อทันใจเนาะรายการนี้นะคะนี่รายการที่สิบค่ะสร้างขึ้นเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะพี่นะสร้างขึ้นเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะพี่นะเรทหลวงพ่อทันใจนะพี่นะพี่ดูโอ้โห พร้อมขึ้นคอเลยนะพี่นะพร้อมขึ้นคอสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะเรทหลวงพ่อทันใจนะพี่นะพี่ท่านไหนอยากได้องค์นี้นะจัดได้จัดนะพี่พี่ดูท่านหน้าท่านเต็มๆจมูกท่านโด่งๆอย่างนี้เลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่สิบค่ะพี่รายการนี้รายการที่สิบค่ะรายการต่อมาค่ะรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่รายการที่สิบเอ็ดนะคะหลวงพ่อเปิ่นค่ะพี่หลวงพ่อเปิ่นนะคะรุ่นพิเศษนะพี่นะนี่นะคะสร้างขึ้นเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบเก้านะคะพี่สร้างขึ้นเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบเก้าเนาะรายการนี้รายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่รายการที่สิบเอ็ดนะพี่พี่ท่านไหนถูกใจองค์นี้นะคะจัดได้จัดนะพี่นะจัดได้จัดพี่ดูเนื้อหามังสาท่านคมคมเส้นคมคมอย่างนี้เลยนะพี่นะคมมากเลยนะพี่นะสวยๆเดิมๆเลยพี่สวยๆเดิมๆเลยเนาะรายการนี้รายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดค่ะองค์ถัดมารายการที่สิบสองค่ะพี่รายการที่สิบสองหลวงพ่อคำพันธ์นะพี่นะหลวงพ่อคำพันธ์นะคะนี่พี่เนื้อเขียวๆเดิมๆอย่างนี้เลยพี่นะเนื้อเขียวๆเดิมๆอย่างนี้เลยพี่นะ รายการนี้รายการที่สิบสองค่ะพี่รายการนี้รายการที่สิบสองนะคะสร้างขึ้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะวัดหนองบัวนะพี่นะวัดหนองบัวสร้างนะพี่นะจังหวัดกาฬสินธุ์นะพี่เขียวๆอย่างนี้เลยนะพี่นะเขียวๆเดิมๆสวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยพี่นะรายการนี้รายการที่สิบสองค่ะรายการต่อมาค่ะรายการที่สิบสามนะคะหลวงพ่อทองมานะพี่นะหลวงพ่อทองมานะพี่นะนี่โอ้โหน้องบอกเลยหน้าท่านหน้าท่านนะคะเหรียญอัมบาก้านะพี่นะเดิมๆสวยๆเลยพี่นะเดิมๆสวยๆเหรียญอัมบาก้าเดิมๆสวยๆเลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่สิบสามค่ะพี่รายการนี้รายการที่สิบสามเนาะ นี่นะพี่นะนี่นะคะสร้างขึ้นที่วัดท่าม่วงนะคะสร้างขึ้นมาปีหนึ่งแปดนะพี่นะพี่ๆท่านไหนนะคะโอ้วัดสว่างท่าวัดสว่างท่าสีนะพี่นะตำบลท่าม่วงอ่ะพี่นี่จังหวัดร้อยเอ็ดนะพี่นะจังหวัดร้อยเอ็ดหลวงพ่อทองมาพี่นะนี่นะพี่นะเดิมเดิมสวยๆเลยพี่เดิมเดิมสวยๆนะลูกหาลูกสัตว์ลูกศิษย์ลูกสัตว์ลูกศิษย์ท่านนะคะ ลูกศิษย์ ลูกศิษย์ลูกสัตว์ลูกศิษย์ท่านนะคะแม้ไปทางนั้นตลอดเลยนี่นะคะ จัดได้จัดนะพี่นะจัดได้จัดเลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่สิบสามนะคะพี่รายการนี้รายการที่สิบสามนะคะรายการต่อมาค่ะเนี่ย เหรียญหล่อค่ะพี่หลวงพ่อเนื่องค่ะหลวงพ่อเนื่องนะคะจังเอ่อวัด จุฬามณีนะพี่นะเหรียญหล่อโบราณนะคะพี่รอยตะกบข้างนะคะสวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะพี่นะรอยตะกบข้างสวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะพี่นะนี่นะคะหล่อโบราณนะคะสร้างขึ้นเมื่อเอ่ออะไรเนี่ยหนึ่งแปดเจ็ดนะคะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ แล้ว นี่นะพี่นะน้องก็พูดเรื่องไม่ถูกเหมือนกันเนี่ยรายการนี้รายการที่สิบสี่ค่ะพี่รายการที่สิบสี่นะคะพี่พี่ท่านไหนถูกใจโอ้โหใจองค์นี้นะคะพี่น้องบอกเรียกเลยนะคะว่าเหรียญหล่อโบราณอย่างนี้ค่ะหายากพี่รอยประกบข้างสวยๆอย่างนี้เลยพี่นะเรียงเส้นสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่สิบสี่ค่ะพี่รายการนี้รายการที่สิบสี่ค่ะรายการต่อมาค่ะรายการที่สิบห้าค่ะพี่หลวงพ่อแดงค่ะพี่หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะพี่นะสร้างขึ้นปีศูนย์สามนะพี่นะหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐสร้างขึ้นเมื่อปีศูนย์สามเนาะนี่นะพี่นะโอ้โหน้องบอกเลยเนื้อท่านนะคะนี่นะคะท่านเต็มเต็มจมูกท่านโด่งๆอย่างนี้เลยนะด้านหลังค่ะพี่ด้านหลังค่ะพี่โอ้โหน้องบอกเลยนะคะ พิมพ์พิมพ์คมชัดพี่ยันนี่พี่บอกเลยบอกเลยว่าไม่มีจางนะพี่นะอักขระชัดเจนนะพี่นะรายการนี้รายการที่สิบห้าค่ะพี่รายการนี้รายการที่สิบห้าค่ะรายการต่อมาค่ะรายการที่สิบหกค่ะพี่อันนี้นะคะพี่ เป็น หลวงหลวงพ่อโสธรค่ะพี่หลวงพ่อโสธรเนาะนี่นะคะพี่รายการนี้รายการที่สิบหกค่ะพี่รายการนี้รายการที่สิบหกนะพี่หลวงพ่อโสธรค่ะพี่หลวงพ่อโสธรเนาะนี่นะพี่นะข้างหลังนะคะเป็นแบบ เออนี่ค่ะนี่ ทั้งเก้าพระองค์นะพี่นะทั้งเก้าพระองค์นะพี่นะรายการนี้รายการที่สิบหกค่ะพี่รายการนี้รายการที่สิบหกนะพี่พี่ท่านไหนถูกใจองค์นี้นะคะจัดได้จัดนะคะหลวงพ่อโสธรนะพี่นะหลวงพ่อโสธรรายการนี้รายการที่สิบหกค่ะพี่รายการที่สิบหกค่ะพี่รายการต่อมาค่ะหลวงพ่อกลวยค่ะพี่หลวงพ่อกลวยนะคะนี่นะวัดนี่นะโพสิตะโพสิตารามนะพี่นะรายการนี้รายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่ รายการนี้รายการที่สิบเจ็ดสร้างขึ้นเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะพี่นะสร้างขึ้นเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะพี่นะรายการนี้รายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่รายการนี้รายการที่สิบเจ็ดเนาะพี่ๆท่านไหนอยากได้องค์นี้นะจัดได้จัดนะพี่นะลืมอย่าลืมโทรมาหาน้องนะคะที่เบอร์ศูนย์หกสามแปดแปดสองสี่เก้าห้าแปดนะโทรมาได้เลยนะพี่นะสายด่วนสายตรงมาหาน้องได้เลยนะคะหลวงพ่อกลวยค่ะพี่หลวงพ่อกลวยเนาะรายการต่อมาค่ะรายการนี้ค่ะหลวงพ่อลีค่ะพี่หลวงพ่อลีนะคะพี่โอ้โหหน้าท่านนะคะคมชัดจมูกโด่งอย่างนี้เลยพี่นะหลวงพ่อลีนะพี่นะรายการนี้รายการที่สิบ แปดค่ะพี่รายการที่สิบแปดเนาะพี่ๆท่านไหนถูกใจองค์นี้นะน้องบอกเลยนะคะ เฉดเช่นเดิมเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่ราคานี้นะคะนี่โอ้โหน้องบอกเลยนะพระนะคะที่แบบเนี่ยใครยังไม่มีใครยังไม่มีเก็บสะสมนะน้องบอกเลยนะเก็บสะสมได้นะพี่นะเก็บสะสมเลยนะคะให้ลูกให้หลานพี่ต่อไปเลยนะคะรายการนี้รายการที่สิบแปดค่ะพี่รายการนี้รายการที่สิบแปดนะคะรายการต่อมารายการที่สิบเก้าค่ะพี่เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะพี่นะพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะรายการนี้รายการที่สิบเก้านะพี่นะรายการนี้รายการที่สิบเก้านะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะพี่นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะพี่นะรายการนี้รายการที่สิบเก้าพี่ๆท่านไหนถูกใจองค์นี้นะคะน้องบอกเลยนะคะจัดได้จัดค่ะพี่จัดได้จัดเนาะรายการต่อมาค่ะรายการที่ยี่สิบค่ะพี่รายการที่ยี่สิบนะพี่นะน้องบอกเลยนะนี่รายการที่ยี่สิบสวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยพี่นะสวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะพี่นะรายการที่ยี่สิบนะคะพี่ปิดตาหลวงปู่โตรุ่นหนึ่งนะคะพี่จะปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตรุ่นหนึ่งนะคะรายการนี้รายการที่ยี่สิบค่ะพี่รายการที่ยี่สิบนะคะสวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยพี่นะสวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่ยี่สิบค่ะพี่รายการที่ยี่สิบนะคะรายการต่อมาค่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่นะนี่ค่ะเป็นพระค่ะเป็นพระกรุนะพี่นะ เออเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เป็น เอ่อพุทธนางกวักนะพี่นะพุทธนางกวักนะพี่นะนี่นะพี่นะเป็นแบบโอ้โหน้องบอกเลยดู ดีน้องเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอันเนี้ย ที่ถามเขามาเป็นกรุวังหน้านะพี่นะเป็นกรุวังหน้านะพี่นะพุทธนางกวักนะพี่นะสวยๆอย่างนี้เลยพี่นะพุทธนางกวักเลยนะพี่นะพี่ดูเนื้อดินนะพี่นะเนื้อดินสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะดูสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่นะพี่นะนี่น้องน้องได้มานะคะในนี่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะพี่นะรายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่นะพี่ๆท่านไหนถูกใจองค์นี้นะคะน้องบอกเลยนะคะจัดได้จัดนะพี่นะจัดได้จัดนะพี่นะเป็นพระแบบแปลกๆดีนะน้องว่าองค์นี้น้องไม่ค่อยมีไม่ค่อยพบเห็นนะพี่นะไม่ค่อยพบเห็นนะพี่ๆท่านไหนไม่ได้มีเก็บสะสมนะน้องว่าเก็บสะสมนะพี่นะเก็บสะสมกำลังสวยเลยพี่นะนี่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะน้องไปเจอพระกลุ่มอย่างนี้มาน้องก็สงสัยน้องก็เลยเอามาให้พี่ๆเลือกหาเลือกชมกันนะพี่นะเผื่อว่าพี่ๆถูกใจนะคะรับเช่าต่อได้เลยนะพี่นะราคานี้นะคะนี่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะน้องค่ะนี่นะคะพี่นี่นะพี่นะพี่ๆท่านไหนอยาก เอาไปแบ่งปันศึกษานะพี่นะนี่นะคะจัดได้จัดเลยพี่นะรายการนี้นะคะพุทธนางกวักนะพี่นะพุทธนางกวักรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะรายการต่อมาเช่นเช่นกันนะคะรายการนี้นะคะรายการที่ยี่สิบสองค่ะพี่พี่ดูหน้าก็ท่านนะคะเก่าๆเดิมๆเลยนะน้องไม่ทราบเอ่อว่าเรียกว่าอะไรนะคะได้มาจากที่เดียวกันเลยนะพี่นะสวยๆเดิมๆเลยพี่สวยๆเดิมๆเลยนะคะพี่พี่ดูจีวรท่านเป็นริ้วๆสวยๆเลยพี่นะเป็นพระเนื้อดินนะพี่นะเนื้อดินนะพี่นะนี่นะพี่นะโอ้โหน้องบอกเลยนะคะพี่พี่พี่ท่านไหนไม่มีเก็บเลยนะคะพี่น้องบอกเลยนะต้องจัดนะพี่นะเพราะว่าดูเนื้อหาท่านนะพี่นะ พระท่านท่านไหนชอบพระเนื้อดินพระเนื้อกุอย่างนี้นะพี่นะต้องจัดนะพี่นะเพราะว่า น้องก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นเหมือนกันนะพี่นะ นี่นะพี่นะราคาอันนี้เนี่ยค่ะรายการที่ยี่สิบสองค่ะพี่รายการที่ยี่สิบสองนะพี่นะสวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะพี่นะรายการที่ยี่สิบสองนะคะพี่รายการต่อมาค่ะพระซุ้มกอค่ะพี่พระซุ้มกอนะคะพี่จังหวัดกำแพงนะพี่นะรายการนี้รายการที่ยี่สิบสามนะพี่นะรายการที่ยี่สิบสามนะพี่นะเดิมๆสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่ยี่สิบสามนะพี่นะเป็นเป็นกรอบกันน้ำอย่างดีเลยพี่นะรายการนี้รายการที่ยี่สิบสามค่ะพี่รายการที่ยี่สิบสามเนาะรายการต่อมาค่ะรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะพี่รายการที่ยี่สิบสี่นะคะเป็นพระค่ะพี่เป็นพระนางพญานะคะพี่นะโอ้โหเช่นเดิมนะใส่กรอบสวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยพี่นะใส่กรอบสวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะพี่นะพี่ๆท่านไหนนะคะอยากได้ถูกใจนะคะจัดได้จัดนะพี่นะจัดได้จัดนะพี่นะรายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่นะคะพี่รายการที่ยี่สิบสี่นะอืมที่ดูเนื้อหามวลสารนะคะมวลสารท่านนะคะเม็ดแบบเม็ดหินเม็ดเซนเม็ดเม็ดหินเม็ดดินเม็ดทรายพี่พี่ของพี่นะคะขึ้นเป็นเม็ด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 เลยเนาะรายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะพี่รายการที่ยี่สิบสี่เนาะ รายการต่อมาค่ะพุทโธน้อยค่ะพี่ของแม่ชีบุญเรือนนะพี่นะพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะรายการนี้รายการที่ยี่สิบห้าค่ะพี่รายการที่ยี่สิบห้าเนาะรายการนี้รายการที่ยี่สิบห้านะคะนี่ยันด้านหลังนะพี่นะเดิมเดิมสวยๆเลยนะพี่นะเดิมเดิมสวยๆเลยนะรายการนี้รายการที่ยี่สิบห้านะพี่พี่ท่านไหนถูกใจองค์นี้นะคะจัดได้จัดเลยนะพี่นะจัดได้จัดเลยนะคะพี่รายการที่ยี่สิบห้าค่ะพี่รายการที่ยี่สิบห้าเนาะพี่พี่ท่านไหนชอบองค์นี้นะพี่นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการนี้นะคะรายการที่ยี่สิบห้านะพี่นะนี่นะคะพี่ นี่ โอเคค่ะองค์ถัดมาค่ะรายการที่สิบหกค่ะพี่เป็นพระกุนะคะวัดบางกระทิงนะคะเป็นหลวงปู่ หลวงพ่อโตนะพี่นะวัดบางกระทิงเป็นพระกุโบราณนะพี่นะพระกุโบราณเลยนะพี่นะพี่ดู นี่โอ้โหดูเนื้อท่านนะคะ นี่วัดบางกระทิงจังหวัดเอ่อ อยุธยาพี่จังหวัดอยุธยาเนาะนี่พี่นะ นี่นะพี่นะเดิมๆเลยนะพี่นะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบหกค่ะพี่รายการนี้รายการที่ยี่สิบหกเนาะพี่ๆท่านไหนนะคะเฉดเช่นเดิมเลยพี่ท่านไหนถูกใจองค์นี้นะคะนี่สวยๆเดิมๆเลยพี่กรอบพร้อมขึ้นคอนะพี่นะกรอบพร้อมขึ้นคอเลยรายการนี้รายการที่ยี่สิบหกค่ะพี่รายการที่ยี่สิบหกค่ะรายการต่อมาค่ะรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะหลวงพ่อโสธรลงลงยาเลยพี่นะหลวงหลวงพ่อโสธรลงยาแล้วเนาะรายการนี้นะคะนี่ค่ะมีเลขเลขตอกตอกโค้ดอยู่ด้านหลังนะคะพี่นะพี่นี่นะ สวยๆเลยนะคะห้าหกเจ็ดนะคะพี่นี่ค่ะนี่เลขต่อโค้ดโค้ดท่านนะพี่นะรายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่รายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดเนาะนี่นะพี่สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะลงยาด้านหน้าด้านหลังไม่ได้ลงยานะพี่นะรายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่รายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดเนาะรายการต่อมาพระปิดตาพี่พระปิดตาผงกระดูกผีนะพี่นะพระปิดตาผงกระดูกผีนะรายการนี้รายการที่ยี่สิบแปดค่ะพี่รายการนี้รายการที่ยี่สิบแปดนะพี่พี่ท่านไหนถูกใจองค์นี้นะน้องบอกเลยนะก็ต้องจัดนะพี่นะรายการนี้รายการที่ยี่สิบแปดค่ะพี่รายการนี้รายการที่ยี่สิบแปดเนาะรายการต่อมาค่ะรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะพี่เป็นพระพุทธชินราชนะพี่นะพระพุทธชินราชนะพี่นะนี่นะพี่นะ โอ้โหพี่ดูพระพุทธชินราชนะพี่นะนี่โอ้โห รายการนี้รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะพี่รายการนี้รายการที่ยี่สิบเก้านะพี่พี่ท่านไหนถูกใจองค์นี้นะน้องบอกเลยนะคะต้องจัดเท่านั้นนะพี่นะรายการนี้รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะพี่รายการนี้รายการที่ยี่สิบเก้าเนาะอ่ะรายการสุดท้ายของวันค่ะพี่ขุนแผนค่ะพี่ขุนแผนพายกุมารนะคะหลวงปู่ทิมนะพี่นะมีตะกรุดด้านหลังหนึ่งอันนะพี่นะมีตะกรุดด้านหลังหนึ่งอันนะคะพี่นะโอ้โหพี่รายการนี้รายการที่สามสิบค่ะพี่รายการนี้รายการที่สามสิบเนาะพี่พี่ท่านไหนนะคะยังไม่มีเก็บรักษาหรือว่ายังไม่ยังอยากได้อยากได้อยากอยากโดนเนี่ยรายการนี้รายการที่ยังรายการที่สามสิบรายการสุดท้ายของวันนะพี่ๆท่านไหนนะคะถูกใจองค์นี้นะจัดได้จัดนะพี่นะจัดได้จัดนะคะนี่นะคะนารีพระเครื่องนะคะมีพระพระ พระให้พี่สะสมเลือกหาเลือกชมนะคะสามสิบรายการนะคะพี่ๆท่านไหนยังไม่มี องค์ไหนหรือว่าถูกใจองค์ไหนนะคะหรือว่าอยากเก็บสะสมองค์ไหนเป็นพิเศษนะคะติดต่อหาน้องโทรโทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์ หก สาม แปด แปด สอง สี่ เก้า ห้า แปดนะคะหรือ เอส ไอ ดี ไลน์มาที่เบอร์เดียวกันได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์ หก สาม แปด แปด สอง สี่ เก้า ห้า แปดนะคะทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางพี่ๆทุกท่านเลยนะคะขอแค่รับโทรศัพท์ขนส่งให้น้องหน่อยนะคะวันนี้นะคะน้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ